ไปอิจิโกะ ฟึฟึ
NY Factory.
ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมทีนจากช่องสมทีนนะครับผมและเราก็อยู่กับเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมา รีวิวอิจิโกะร่างบังไคให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเป็นชุดแฟชั่นนะครับทุกคนครับจะบอกเลยว่าเท่มากหล่อเท่สมกับเป็นพระเอกหัวส้มของเรานะครับผมไม่ใช่ตัวประกอบอีกต่อไปแล้วนะฮะก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมทุกคนก็เราไปดูแฟชั่นกันดีกว่านะครับผมว่าอิจิโกะมีแฟชั่นอะไรบ้างนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแฟชั่นนี้นะฮะเนี่ยอันนี้คือตอนแรกที่เราเริ่มเกมมานะฮะจะเป็นระดับ R แล้วก็ค่อยๆไต่เต้ามาเป็นเนี่ย ไต่เต้ามาเป็นร่างนี้ ร่างนี้เราก็สามารถอัพเป็น SSR ได้ และร่างนี้ร่างสุดท้ายครับผมร่างบังไคซึ่งได้ยากมากรอมันนานแล้วมันก็เท่สำหรับการรอคอยมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูร่างเก่าๆดีกว่าว่าร่างเก่าๆอ่ะการต่อสู้เขาจะเป็นยังไงนะครับผม มาครับผมเดี๋ยวเราจะไปสู้กับด่านนี้นะฮะทุกคน ด่านเนื้อเรื่อง 6-10 นะครับผมเอาอิจิโกะไปคนเดียวเลย อันนี้คือร่างแรกนะครับทุกคน ตอนการโจมตีปกติเขาจะแบบเป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้โห โดนลุมโดนลุม โอ้มอนมันเยอะทุกคนไม่ได้สวนเลย เคซิกะเทนโชไป นี่ฮะอันนี้คือร่างที่หนึ่งนะเคซิกะเทนโชก็จะประมาณนี้นะครับผม เราไปดูร่างชิไคนะครับผมตอนได้พลังชิไคนะฮะ นี่จะเป็นร่างชิไคนะฮะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ดาบเขาก็ยังใหญ่เหมือนเดิมนะฮะ การโจมตีปกติจะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้โจมตีแบบมี skill นะ skill combo ผมว่าน่าจะเห็นกันแล้วนะ เราไปดู ร่างเท่ของเราเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาร่างเมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นกันเยอะแล้วนะฮะ เพราะว่าน่าจะใช้อยู่นะฮะ แล้วก็ ไปเปลี่ยนเป็นร่างขั้นสุดเท่ของเราดีกว่า นี่ ทุกคน ผมบอกเลยว่ากว่าจะมาถึงเวล50แล้วกว่าจะมาผ่านด่าน13นะครับผม มันช่างยากเย็นเหลือเกินร่างที่เรารอคอยมันเท่มากเท่สมการรอคอยมากเลยครับทุกคน มา ไปดูกันเลยว่ามันเท่ยังไงนะครับผมโอ้โห ฟึบฟึบฟึบก้าวพริบตาโคตรเท่ดูสิ โห skill combo ก็เท่แล้วอ่ะหล่อเท่สมกับเป็นพระเอกเลยอะครับทุกคน ฟึบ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 โอ้โหโจมตีธรรมดาคือแบบตวัดดาบแบบฟิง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  ด้วยความเร็วอะครับทุกคนเท่เกิน เคสึกะเทนโช ฟึมฟึมฟึมเป็นไงเท่ปะ โอ้โหมันเท่เกินเท่สมกับเป็นพระเอกจริงๆเลยอะครับทุกคน ไงหล่อเท่หล่อเท่มากเลยครับผม เคสึกะเทนโช โอ้โห เท่เกินดูดิดูดิ
敵
คือแบบ
排除。
สมกับเป็นพระเอกหัวส้มของเราแล้วอะครับทุกคนครับ มาดูกันว่าเขาจะผ่านได้หรือเปล่านะฮะมาคนเดียว อือหือโคตรเท่ เกสึกะเทนโช โอ้โหเท่เกินเดี๋ยวดูคูณหนึ่งนะเดี๋ยวให้คูณหนึ่งฟิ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 งโอ้โหเท่มาก เรามาดูแบบคูณหนึ่งกันนะครับทุกคน โอ้โหติดพันธนาการไปแล้วจังหวะนี้ อิจิโกะคงจะไหวไหม ไปอิจิโกะ ฟึบฟึบฟึบอือหือมันเท่มากเลยอ่ะ ดูดิมันเท่มาก โอ้โหอย่างเท่เลยครับ ฟึบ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 โอ้โห ปิดท้ายด้วยค่ะการแบบตวัดดาบขึ้นข้างบนคือหล่อเท่มากเลยฮะทุกคน เอาละฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับสำหรับการรีวิวอิจิโกะ ร่างบังไคมันเป็นชุดแฟชั่นนะครับทุกคนครับ มันก็ไม่ได้เพิ่มความเก่งนะครับ มันเพิ่มแค่ความเท่นะครับผม ใครที่อยากได้ก็ รอเลเวล50นะครับผม แล้วก็มาเล่นด่าน 13 นะครับผม ให้ถึง 13-10 นะฮะ ผ่าน 13-10 แล้วเราก็จะได้รับร่างอิจิโกะบังไคมาฟรีๆเลยนะครับทุกคนครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ